Same ถูกต้อง โอเคครูเอ๋ขอเคลียร์ตรงโอนิดนึงลูก โอ้ ตอนเนี้ยมันต้องมีคนร้อง I'm glad you came แทรกเป็นช่วงๆ
ให้แม็กดีไหม
มันมีอีกอันหนึ่งนะที่ทำให้เพลงแบบนี้มันดูไม่แข็งแรง ก็คือหางเสียง
เออใช่
หางเสียงที่มันแผ่วลงแผ่วลง ทุกคำที่เรารู้สึกว่ามันต้องลากยาวที่ทุกคำที่ลากยาว
เอออันนี้สำคัญมาก
เพราะว่าอยู่จะไปร้องแบบ ตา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 โอ้ ตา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 แต่ระวังอย่าลากเกินนะคือให้มันนิ่งไว้ตาเนี่ยตา ตา นะมันจะได้แบบ
คือมันเหมือนกับมัน
ฟังดูแล้ว
stop นิดนึงอะ
ชาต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 า
ตาตาตา ตาตา ตา
ตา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  ให้มันเหมือนแบบ คงที่หน่อย
ไอ้ตรงเมื่อกี้ที่คุณเอกค้างไว้ตรงท่อนโรที่ท่อนโออ่ะ มันจะมีทั้งหมด4ชุดโอ้ โอ้ โอ้ I'm glad you came โอ้ โอ้ พี่คิวระวังนะพี่คิวชอบยาวยืดยาดโอ้ มันดนตรีมันจบห้องไปแล้วลูกโอ้ เห็นไหมหยุดโอ้หยุดโอ้ ระวังเนี้ยโอเคสระโอร้องให้เป็นสระเดียวกันโอ้ว้าโอ้ว้าไม่เอาโอ้ โอ้พูดโอก่อน โอ้ โอ้ เอาแค่โอก่อนโอ้ ทีนี้ไอ้ท่อนที่มันร้องพร้อมกันเนี่ย dynamic มันต้องไปด้วยกันโอ้จะโอ้โอ้ก็ไม่เอาโอ้อันนี้ก็ไม่เอาไปพร้อมกันโอ้ โอ้ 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 อย่าเล่นไปเรื่อย โอ้ stop ไม่ได้คิวโอ้ เออใช่ถูกต้องโอ้ อย่าเร่งอย่าเร่งโอ้ keep beat ให้ได้ keep beat ให้ได้ไปเรื่อยโอ้อย่าเร่งนะโอ้นะ โอ้
อย่าเร่งนะ
ใครเร่งใครเร่งโอ้ ใจเย็นๆโอ้ โอ้ โอเคประมาณนี้ทีนี้ท่อนนี้มันมีทั้งหมด4ชุดนะชุดแรกพี่คิวร้อง I'm glad you came ไป one two three four โอ้ I'm glad you came
You came.
ลูกพูดของก็เนี่ย
So glad you came.
โอไป
Oh, I'm glad you came.
I'm glad มันมีอีกป่ะไม่หมดแล้ว glad you came ก็ I'm glad you came อ๋อมีสามชุดลืมไปเฮ้อเด้อเด้อพอพี่มาแล้ว
You came.
I'm glad you came ก็ซ้ำเลย I'm glad you came แล้วเข้า the
ภูมิ
มันไม่ ซ้ำอะครู
sun goes down
มันไม่ซ้ำเลยจะมีดนตรีมันจะมีแบบโอ้
ซ้ำไหม อ๋อ
ต่อแล้วมันจะมีขึ้นมาแล้วก็
มีอีกเซตหนึงเลยใช่ไหมลูก
I'm glad
โอเคโอเคโอเค งั้นแบ่งตามนี้นะเป็นคิวก่อนนะคิวแล้วก็แม็ก
เที่ ยวสุดท้ายภูมิเขาจะประสานด้วยใช่ไหม
ก็คิว
อันนี้ใช่ ไหมครับ
I'm glad you came.
เป็นคิวแล้วก็ใครนะเมื่อกี้คุยลืมละคิวแล้วก็ภูมิ
คิวพี่ภูมิ
แล้วก็แม็กนะ
เอาขอสักชุดหนึ่งที่มีที่ภูมิจะร้องประสานเมื่อกี้
ได้เลย
อันสุดท้ายลองดูดิ โอ้
จะเป็นตัวจบปะครับครูหรือว่า
ใช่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 
อ๋อ
เป็น มัน I'm glad you came เดี๋ยวนะ
My universe will never be the same.
I'm glad you came.
กูเอกขอเปิดต้นฉบับเที่ยวนึงนะ
I'm glad you came. I'm glad you came.
มันพี่ไก่ลายมันดูเศร้าอ่ะ ลายมันดูไม่คึกอ่ะ
Glad ก็แล้วแต่
ลอง
เพราะว่ามันอยู่มันจะอยู่หลังๆ back ลองฟังดูก่อนดิเอ๋ลองฟังดูก่อน
มีลายอื่นไหมอ่ะ
I'm glad you came. Da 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 da.
หรือไม่ก็ต้องมีอีกคนหรือมันต้องมีอีกลายหนึ่ง
ใช่ กำลังหาอยู่ I'm glad you came เดี๋ยวเหยียบเป๊ะ
มาข้างบนนี่ก็ได้พี่
ยุ่งเลย
I'm glad you came.
ออกมาลงบีไป
The sun, the sun, the sun, the sun.
ขอลองร้องพร้อมต้นฉบับเที่ยวหนึ่ง
Goes down,
มา
the stars come out, and all that
ร้องมา ถ้าเรายาวเราจะรู้เลย
Glad
My universe
you came.
will never be the same.
Glad you came.
I'm glad you came.
I'm glad you came. I'm glad you came. I'm glad you came.
แล้วเวลาร้องเพลงนี้เวลาท่องเนื้อเพลงนี้กระโดดไปด้วยวิ่งไปด้วย เพราะว่าอยู่ต้องใช้แรงแน่นอน มันต้อง เต้นแน่นอน
Glad you came. ใช่มั้งครับผม
You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. And I decided that you well on me, well on me.
เนี่ย
It's plenty something no one else, only you and me.
Turn the lights out now. Now I take you by the hand, hand you another drink. Drink it if you can.
Can't you spend a little time to be something away, away from us, so stay
สั้นๆ
with me, I can
ไม่มี อะไรยาว
make you glad you came. The sun goes down, the sun comes up, and all that counts is here and now.
อย่ายาว ได้ยิน ดนตรีเปล่า ฟังดนตรี ด้วย
My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came.
ตรงนี้ต้องเต้นแน่นอน
ยับ
นึกภาพไว้เลยว่าเราต้องเต้นเสร็จแล้วเราต้องมาร้องอ่ะ วิ่งรอบสระน้ำนะพี่แม็ก
เมย์บอกไม่ให้วิ่ง เมย์บอกมันจะหอบ
One, two, go. You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. And I decided to well on me, well on me.
ดุกว่านี้อีก
So let's go somewhere no one else can see you and me. You turn the lights out down,
แบ็คแพ็ค
hand,
ใช้เสียงให้มันน่าเกลียดน่าเกลียด
another dream. Dream if you can.
เอออย่ารอ
Time is slipping away, away from
นะเขียนไว้ในเนื้อเพลงนะห้ามรอ
Stay with me, I can
ห้ามรอ
Make you glad you can. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now.
ไม่ได้เร็วขนาดนั้น
My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came. Oh, the stars come out, oh,
อ๋อมันมีโอโอด้วย
So glad you came.
แม็กลดลงนิดนึงลดลงนิดนึง
I'm glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came.
I'm glad.
One, two, one, two.
เหมือนใบเตยเลยอ่ะเพลงใบเตยมาก
เพลงก็เป็น reference มันมาเรื่อยๆเปื่อยๆไปเรื่อยๆเปลี่ยนมาแต่ละยุค
ไม่ทันได้ร้องหอบ
เออใช่ระวัง
โอ้ยคิดถึงอยากจะเจอสิ้นใจ โอ้ย
เพลงแรกวันนี้
ตาย
มาแล้วเธอมาเลี้ยวแลไหนอันไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกัน อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม โอเคนะครับนะครับ
ไม่ได้หาย
ออกมาสักแป๊บหนึ่ง
โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนาน
โอเคนะครับนะครับ ออกมามาหากัน
รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ โอ้ยสักนิดสักนิด สองรอบนะเตอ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 สองที โอ้ยสักนิดสักนิดหากยังคิดจะซึ้งกันโอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวั่นว่าเธอจะหายไป รู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม โอเคนะครับนะครับเธอต้องสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจริงเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะครับนะครับออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ